มาถึงแล้วครับผม ร้านปิ้งแบ้
โบยากสุกแล้วเตรียมแล้ว
น่ากินมาก
พร้อมพร้อมซอยแล้วว่ะ
พร้อม พร้อมเลยนี่
สุดเท่าไหร่
อืมชุดเท่าไหร่ครับ
ดำ
เอาเป็นเงินกีบ
รถเอาจากชุด ได้หลายแบบชุดหนึ่ง
เอาไว้กินวะ
กินทั้งรถเนี่ย
สุดเท่าไหร่
สี่สิบห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันกีบ
สี่
เอาชุดเดียวว่า
เอาจากชุดหนึ่งครับ ชิมชิม
ไม่ลองซื้อของมา
ไม่เงิน
เห็นเป็นเลขหกพัน
แซ่บ
ไปเอาที่เป็นของ
ใช่นะเป็นไงก็เป็นสองวัน
ปิ้งแบ้ครับผมปิ้งแบ้เดี๋ยวน้องนุชจะรีวิว
ไอ้มีสมาธิในการขับรถนะจ้า
ว้าว ว้าว ก่อนน้องก่อน
พี่กรณ์
ขอตอนเนื้อได้ไหม
ปิ้งแบ้ค่ะแม่
ปัญหาหน้าเปิดอายุ
เนื้อแพ้
T H I N
ตบกับแกล้ม
อร่อยล่ะ
ได้ไหมได้ไหมให้พี่กรณ์ชิมก่อน
อร่อยอร่อย
นี่นี่ให้น้องๆชิม
มันมันมีรถเล่าเหรอ
ไม่มีการมาเหม็น
ไม่เหลือแล้วล่ะ
รถเรานัวสุดเนื้อแบ้
ปิ้งแบ้ปิ้งแบ้
โอ้
อร่อย
หน้าน้องทุกคนนะ
อันนี้ยังยังเรายังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้น้ำจิ้ม
โบบาอีกแล้วอะจืด
ใช้เกาแก๊สไหมนี่
ไป
เฮ้ยนุช
คะ
โดนตอนหนึ่งวะเมื่อกี้
ไม่ลนลนบอกไม่ลนที่มโนค่ะ
แบะแบะแบะ มีน้ำจิ้มเลยลองซิมแบบเขาหมักแซ่บ
ทุกคนมาแล้วไม่กินแม่ เราต้องลอง เราต้องลองเราต้องลอง
เอาเป็นรูปนิ่งก็ได้จริงลูกค้ายังได้รูปนิ่งก็ได้
หยาบปะเคี่ยวได้ปะ
แซ่บมาก
นี่ของหนู พริกอร่อยที่สุดของเรา
กินได้พริกเนี่ย
คนที่มีความ
เอากินไหม
คือพี่เบียร์ตอนนี้
กินไหม
เพราะว่าเห็นเห็นเรากิน
เอากินแล้ว
กินแล้ว
เออไม่กล้ากิน
เอามันเหมือนกันเลย
ไปแล้วดิโอ้ย
พี่กรณ์นะพี่กรณ์
เอานี่ไงเดินที่เรามาแต่ก่อนนะ station เลย
พี่กรณ์
นี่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 ละนี่ละนี่ละที่เขามา
กินแล้วนะ
อยู่นี่
เอา
นี่ใช่ไหม
เลยเบียร์แล้วนี่หว่า
แล้วโรงแรมอยู่ทางไหนวะโรงแรมทางไหนครับ
โรงแรมที่นี่
โรงแรมยังที่ผมพักที่เนี่ยทางไหน
อ่านี่แหละ เวียงจันทร์ของอันนี้กับโรงแรมเหมือนกัน
มามาให้พี่น้องเบิ้งนะ
จำก็อย่างที่ว่าอีกเรื่องที่งามมากเลยอ่ะ
เฮ้ยบอแมน ใส่เบิ้ง นี่นะครับ นี่นะครับ
เอาทิชชู่ไว้ข้างหลังด้วย
เนื้อแพะ เนื้อแพะ
เนื้อแบ้เนื้อแบ้
ภาษาลาวเรียกว่าเนื้อแบ้
แอลไม่ต้องทิ้งกลางทางหรอกอ่ะเดี๋ยวเขาจับมาเออนั่นแหละ
ลูกโดด
ใส่น้ำกันอีกมัน โอ้เผ็ดมากใครกิน
มีผักกำเนียบบักไหลเลย
นึกว่ามีผู้เดียวก็เลยประกาศปากก็เลยยำว่าจะกล้าว่าจะยำแล้วก็ลื่นเลย
ได้ปะ
ยำว่าได้
บอกแล้ว
แห้งปาก
ทีเด็ด
นี่วะ
ปิ้งแบ้ ขอทิ้งด้วย <laughs> มือบวาง อ่าสนนราคาอยู่ที่ สี่สิบห้าพันกีบ
สี่ร้อยห้าสิบ
แบบเดินทางต่อครับบ่ฮอดได้เทื่อดอกแวะอยู่นี่แหละ